โอ้ย
โดย
อ๋ออะไรอีหยังอันนี้
อืม
ม่วง
มัก
แม่นบ่
แม่นอยู่มักม่วงเอา
เอ้า โอ้บ่แม่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮะบ่แม่นใช่บ่
เป็นหมักตูมพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel คือเก่าอีกเด้อพี่น้องเนาะเอามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่ บ้านเซฮักพี่น้องเนาะ ก็ได้ยินแต่ชื่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อแรกแหกมาหรือว่าเป็นมื้อทำอิฐพี่น้องเนาะที่บ่าวบุญเผยได้มาเยี่ยมยามถามไถ่เพิ่นเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นชื่อเสียงเรียงนามมาจังใดเนาะ กสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มานำกันพี่น้องเนาะ บ่าวแสนบ่าวต้าบ่าวคำบ่าวจิตบ่าวเวียดเพิ่นพี่น้องเนาะ ขาดไปทางนั้นบ่าวดำพี่น้องเนาะก็มีทางFC เพิ่น ถามมาอยู่พี่น้องเนาะว่าบ่าวดำไปทางใดเนาะบ่ได้เห็นลงคลิปเพิ่นน่ะเนาะ คือสิได้ถอนโตแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวดำก็ได้เนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกหยังไปตัดพื้นลงเตาบ่พี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวบุญเผยก็มาฮอดจอดถึงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่เดินเฮือนของเพิ่นเนาะ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเนาะไปเบิ่งไปชมไปโอ้ไปลมไปทักทายสบายดีกับเพิ่นซะก่อนพี่น้องเนาะไป โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ กลับมาฮอดจอดถึงพอดีพี่น้องเอ้ย สิ หาไปโอ้ไปลมกับเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยพบ
โดยโดยโดย
ต้าในคลิปต่อไปเด้อเนาะพี่น้องแต่คลิปนี้เองเนาะทางบ่ต้าก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้องไป
โดยโดย ตาเพิ่นออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้สบายดีเพิ่นช้ำกินนี่เนาะ เพิ่นก็ยัง จบคลิปเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือทางนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อน้องเด้อสบายดีบ่จิต
โดยเอาสบายดีสบายดีเนาะโดย
โดยโดยโดย อ๋ออะไรอีหยังอันนี้
อืม
ม่วง
มัก
แม่นบ่
แม่นอยู่มักม่วงเอา
เอ้า โอ้บ่แม่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮะบ่แม่นใช่บ่
เป็นหมักตูมพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดย
มักเกาะมักตูมเนาะ
โดย
โอเคซะเนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มาฮอดจอดถึงพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านเซฮักว่าซั่นเนาะ ทางบ่าวบุญเผยก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีอีกเทื่อนึงเด้อน้องหลาเด้อ น้องหลาชื่อจังใดเนาะ
ชื่อมอน
ฮะ
ชื่อมอน
มอน
โดย
โอ้อายุจักปีแล้วน้องหละ 10 ปีบ่
โดย
เฮียนห้องปใดเด้อ
ป.5
ป.5 แล้วเนาะ โอ้โดย เป็นพ่อบ่ โอ้พ่อหยังเกาะ
แมว
พ่อแมว โอ้โดย ซุมื้อนี้เฮ็ดการเฮ็ดงานหยังเนาะซุมื้อนี้เนาะ
เฮ็ดหยังหางมหอย
โอ้
บ่ได้ไปไสปีหน้าได้ลงหนอง
โอ้โดย บ่ได้ไปไสเนาะคือว่าใกล้เซหางมหอยขายบ่
โดย
โอ้โดย
<coughs> กับไอ้แหละบ่ได้
ไอแน่เนาะ บ่สำบายเพิ่นว่าเนาะ
บ่มีบ่ดีบ่มี มันบ่เศร้า
ขออนุญาตถาม แม่ของน้องได้ซะ เพิ่นไปไส
เสีย
เสียแล้ว
โดย
อ๋อเสียแต่น้องน้อยแม่นบ่
เสียตัวเป็นน้อย
โอ้เสียแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็อยู่กับพ่อสองคน
โดย
บ่ได้มีเอื้อยบ่ได้มีน้องบ่
ไปทำงาน
เอื้อยเพิ่นบ่
หมู่ไปทำงานอยู่เวียงโ
อ๋อเฮ็ดงานอยู่เวียง
จะสุดมา
เออ เพิ่นโทรเพิ่นหยังติดต่อมาอยู่บ่
คือโทรบ่ได้นี่ไปโทรหมู่
โอ้
หมู่น้ำพอเขา
โดย
บ่ได้เฮ็ดหรือบ่ได้เฮ็ดกินบ่ได้
ไปแต่หึงนะบ่
นั่นก็คือเดือนบ่ได้นี่แหละ
เออครึ่งเดือน
อะไรจะบ่ได้ฮอด
<coughs> อันนี้ เป็นดินของพ่อได้เองบ่นี่ อ๋อแม่นบ่แถวกกพร้าวหยังนี่ อ๋อลงไปนี่เนาะ
บ่แม่นของน้ำเขาไว้น้องน้ำ
อ๋อของไอ้น้องนำแน่
ของดิน
โดย
ดินหลวงได้ตัวนี้
อันนี้บ่เฮือนน่ะ นี่เฮือนของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ผาไม้คังไว้นี่แหละ
ของเพิ่นอาจจะดีได้ซื้อมาให้
โดย ทางบ่จิตบ่ โอ้ทางคือทางบ่าวเผยก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มื้อนี้เป็นมื้อตำอิดไปแล้วเนาะ ไกลบ่ทางหลาไปโรงเรียนนี่ทางไหน
บ่ทางไกล
โอ้ไกลมาหั่นบ่โอ้โดย
โรงเรียน
<coughs> ภาคบัดนี้ก็แม่นเซบ่
โดย
อ๋อ เซอ้อมมานี่พี่น้อง
พัดนี่
โอ้ ใกล้ๆนึงพี่น้องเอ้ยเนาะกับสุยบ่นี่เนาะ แต่ว่าทางบ่าวเผยมาก็นี่โค้งปู้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าความเซบ่ได้เนาะ
มาทางลำจัน
โอ้ โดย กินข้าวกับหยังน้องหลามมื้อนี้
กิน
บ่มีได้กิน โอ้
กะหุงนี่ดอก
กินข้าวหงนี่หรอกโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย อยู่ในบ้านนี่หยังแบบเฮาบ่ได้มีแบบการไปหารับจ้างรับบายหยังบ่
บ่มี
บ่มีเนาะ อ๋อ
ผู้เขาเป็นช่างเป็นหยังก็มีอยู่แล้วเฮ็ดตัวปกแขก
โดยเนาะ
เฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดนั่นนี่ เฮาบ่ได้เป็นช่างเป็นหยังล่ะ
โดยโดย
พอได้แต่อาชีพหางมหอยกินนะ
งมหอยบ่ได้ขายนำแน่บ่
ขายงมมาขาย
อ๋อมาขายได้ หาขายไปได้
ก็ได้มื้อหนึ่ง 50,000
โอ้มื้อหนึ่ง 50,000 ขายเป็นโลหรือว่าเหมาเลยบ่
ขายเป็นโล
โล โอ้ โล 5,000 อ๋อ แสดงว่าหลายเติบหอยนี่เนาะ งมได้มื้อ 50,000 นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้ซื้อกินในครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ บ่ได้เฮ็ดเนาะ บ่ได้มีไร่มีนาบ่ อ๋อ คือมื้อนี้คือแบบซื้อข้าวกิน
ซื้อข้าวกิน
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ หลักๆก็คือแบบขาดเรื่องข้าวแน่เนาะ ได้ซื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ขาดเรื่องข้าว น้องเพิ่นก็เข้าโรงเรียนอยู่พี่น้อง โอ้ โดย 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 ขาดเรื่องข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบน้ำในกินก็ได้ซื้อบ่นี่
น้ำในก็ได้ซื้อ
<coughs> ซื้อ
ลำบาก ลำบากน้ำใช้
<coughs> น้ำใช้ก็ยังบ่มีบ่
ใช้ก็มีแต่ผู้น้อง
โอ้ ไปหามาเอาเลยเนาะ
หาบมา
โอ้ แบบน้ำก๊อกน้ำหยังเพิ่นยังบ่มีพี่น้องเนาะ แบบฟืนไฟก็ยังบ่มีบ่นี่
ยัง
โอ้ ฟืนไฟก็ยังบ่มีเพิ่นว่าเนาะ หาอยู่ก็ใต้ไฟแบบโคมเป็นหยังได้เนาะ
โดย ไฟแบบโคม
โดย โดย พี่น้องเอ้ย จุไฟก็จุอยู่กลางนี่เด้อบ่ ไปกินอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ที่กินอยู่
โดย โดย ทางน้องมาแต่โรงเรียนก็ได้ซอยพ่อนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่บ่ ไผนึ่งเจ้าบ่
โดย
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ซอยพ่อซอยแม่ คือว่าโทษพี่น้องเนาะ เสียใจนำเพิ่นที่ว่าแม่เพิ่นเสียแล้วเนาะ ก็ซอยพ่อเฮ็ดอยู่ให้กินเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
โดย โดย โดย ห้อง ป.5 เนาะ ตอนมื้อนี้ยังไปเฮียนอยู่บ่
ยังบ่เข้า
มื้อนี้วันเสาร์เนาะ อ๋อ วันจันทร์คือนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกแฮงบ่อยู่พี้บ้านนี่ แฮงเนาะ โดย โดย น้องบ่สบายบ่ ฮะ <laughs> คือเขินๆนิดนึงเนี่ยบ่ คือว่าบ่ฮู้จักบ่าวเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อว่าซั่นเนาะ มีแต่ได้ยินทางข่าวบ่าวจิต บ่าวคำ บ่าวแสนมาพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามานำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย โดย อันนี้มันเป็นแบบใดซะนี่ มันแบบเป็นฮ่องเซลัดลงนี่เซบ่นี่
ມັນເປັນໜອງ.
ເປັນໜອງບໍ່?
ເປັນໜອງ ເຊກໍຢູ່ ກໍເຊຄືກັນ.
ໂອ້ ເຊມັນຊິອ້ອມມາພີ້ບໍ່? ໂດຍ. ໂອ້
ນ້ຳຫຼາຍ ໂດຍ ນ້ຳເຊມັນກໍຄາຜາຍກັນ.
ເອີ
ບໍ່ມີຜາຍ.
ເພິ່ນເຮັດຜາຍບໍ່?
ເອີ ເພິ່ນເຮັດຜາຍ.
ອັນນີ້ກໍຮົ່ມ ພີ່ນ້ອງ ກໍໝາກໃຫຍ່ເນາະ ຮົ່ມໝາກພ້າວເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງຫຼ້າບໍ່ໄປຫາບນ້ຳມາ? ໂດຍ ເພິ່ນໄປຫາບນ້ຳມາແຕ່ໜອງບໍ່? ຢູ່ໜອງເນາະ. ເວລາເຮົາອາບນ້ຳອາບໃນໄດ້ຈະໄປ ຕ້ອງໄປອາບພຸ້ນແຫຼະ. ອໍ ໄປອາບຢູ່ເຊພຸ້ນບໍ່? ອໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງຍ່າງໄປອາບຢູ່ເຊພຸ້ນເນາະ.
ຫາບມາ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຜູ້ເຂົາມີໄດເຂົາກໍບໍ່ຍາກ ເຂົາໄດເອົາແລ້ວ.
ແມ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ໄດໂບ້ດູດຂຶ້ນມາເລີຍເນາະ.
ຄືເຮືອນນີ້ ເຮືອນໜ້າ ເຂົາມີໄດກໍດູດນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອ້ ສາຍໄຟກໍດຶງລົງໄປ. ມັນໄກໄປເລີຍເນາະ.
ນີ້ກໍມາອັບເດດເບິ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ ຖາມໄຖ່ກັບຄອບຄົວຂອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍບໍ່ເຄີຍເຂົ້າມາຈັກເທື່ອເນາະ. ກໍຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງເຮືອນເບິ່ງຊານເພິ່ນສາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ເພິ່ນຢູ່ຈັ່ງໃດເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ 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 ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເດີນ້ອງຫຼ້າເດີ ຮຽນເກັ່ງໆເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງເຮືອນເບິ່ງຊານເພິ່ນສາກ່ອນເນາະ. ກໍບໍ່ເຄີຍເຂົ້າມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ບ່ອນເພິ່ນຢູ່ທຳກິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຕົາຄືເພແລ້ວເນາະ ນີ້ຊິໜຶ້ງເຂົ້າໄດ້ຢູ່ບໍ່ນີ້ເນາະ? ເອີ ບໍ່ ມັນບໍ່ເປັນຕາໃຊ້ໄດ້ເຕົານີ້ເນາະ. ໄປຄ້າງເຕົາໃສ່ໄດ້ບໍ່ ໂອ້ຍ ເຂົ້າຫົດເຂົ້າຄ່ອມນັ້ນບໍ່ໄດ້ກິນໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ເຮືອນຊານເພິ່ນກໍຢູ່ໃນພີ່ນ້ອງເນາະ ຂໍອະນຸຍາດເດີ.
ສະບາຍດີເດີພໍ່ເດີ ສະບາຍດີ
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຢູ່ຊີ້ເນາະ ເຄື່ອງຄົວກິນເພິ່ນກໍບໍ່ແບບວ່າບໍ່ມີປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ນອນຢູ່ພຸ້ນຫັ້ນນະເນາະ. ເພິ່ນກໍວ່າຫາຮັບ ໄປຫາຫອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາຂາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍໄດ້ຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳກິນວ່າຊັ້ນ ໃນຄອບໃນຄົວແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະວັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຝາໄມ້ນີ້ຄືຊິເປັນທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງບ່າວຈິດເພິ່ນເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າບ່າວຈິດເພິ່ນຊື້ມາໃຫ້ແຕ່ໃດຕອນໃດກໍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ອໍ ທາງຕາລາງເພິ່ນນີ້ ຄອກໄກ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ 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 ນີ້ເປັນເຮືອນຊານຂອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາລາງເພິ່ນ ລົດຖີບຂອງນ້ອງເພິ່ນຄືຊິໃຊ້ບໍ່ໄດ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເບິ່ງນີ້ກໍຕີນແປແລ້ວເພິ່ນເນາະ. <coughs> อยู่นำกันสองพ่อลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่เพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปพี่น้องเอ้ย แต่ว่า <laughs> ห้องครัวเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำในเพิ่นก็ ไปหามาแต่หนองแต่เซพุ่นพี่น้องเอ้ย เพื่อเอามาใช้ ล้างถ้วยล้างบวง มานึ่งข้าวนึ่งน้ำเพิ่นว่าเนาะ อีกอย่างก็ถ้านั่นก็นำซื้อกินน้ำกินกันพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่นั่นก็ พี่น้องเอ้ย เฮือนของเพิ่นเนาะ โอ้ โดยพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะ ทางบ่าวเผยก็สิขอตัวกลับก่อนได้พี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ ให้ทางบ่าวคำบ่าวเวียดเพิ่นโอ้ลมกับทางน้องเพิ่นพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่า ได้เข้ามา โอ้ลมถามไถ่กับครอบครัวของน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าก็ ยังเป็นน่าสงสารอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่กับพ่อสองคน กะทางพ่อเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดการงานอันใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อยู่กับลูกไปเพียงลำพังพี่น้องเอ้ยเนาะ หางมหอยพอได้มา ซื้อข้าวน้ำกินแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย ปลาแดกแป้งนัวเนาะ กะทางน้องเพิ่นก็ยังเรียนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ ป.5 ว่าซั่นเนาะ กะทางแม่เพิ่นก็ได้ เสียชีวิตหรือจากไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้คืออยู่กับพ่อสองคนพี่น้องเอ้ยเนาะ กะบ่ได้มีไฮ่มีนาเพิ่นว่าเนาะ กะซื้อข้าวกินแต่ละมื้อแต่ละวันกันเนาะ จั่งใดกะบ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวกลับก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าบรรยากาศนี่ก็ค่อยค่ำยามแลงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผย Channel เนาะ บ่ว่า FC ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน จงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮง คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเนาะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ ตกน้ำให้ไหล ตกไฟบ่ให้ไหม้ ทำกิจการงานอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเด้อเนาะ สาธุเนาะ บ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปไปติดตามกันใหม่ สำหรับมื้อนี้หรือว่าคลิปนี้เนาะ บ่าวบุญเผย ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย